วันนี้เนก็กำเงิน 200 บาทมาทำพิซซ่ากันนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้เนจะได้อะไรไปบ้าง ตามเลยค่ะ
อันดับแรกก็มุ่งหน้าไปหยิบขนมปังเลย
แล้วก็ตามด้วยโบโลน่าแล้วก็ปูอัดแท่ง
เราอยากใส่หน้าพิซซ่าแบบไหนเราก็เลือกเลยนะคะ ส่วนเน็กอยากได้2หน้านี้ และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือพระเอกของงานเลยของการทำพิซซ่า
Yummy Bites Pizza Oregano Cheese
เขาเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะ
น้องจะมีกลิ่นหอมเป็นพิซซ่าและออริกาโน
และก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Yummy Bites Crunch Cheese นี้กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ
ตัว
บอกเลย
เน็กก็จัดมาเลยค่ะทั้งหมด6ถุง
และนี่ก็คือหน้าตาอุปกรณ์ทั้งหมดในการทำพิซซ่าของเน็กนะคะ
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน
เริ่มแรกเราก็ใส่
Yummy Bites Pizza Oregano Cheese
และก็ใส่ปูอัดเข้าไปแล้วก็ตามด้วย
โบโลน่า
หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็นำไปเข้าหม้อทอดได้เลย
เลย เสร็จแล้วน้องก็หน้าตาประมาณนี้เลยทุกคน
อยากจะบอกว่าหอมมาก ดูความยืดของชีสนี่ ชีสยืดได้ใจมากเลยทุกคน ส่วนรสชาตินี่อร่อยกลมกล่อม หยุดกินไม่ได้เลยทุกคน เมนูนี้เน็กแนะนำเลยนะทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
นะคะ เพราะว่า Yummy Bites Pizza Oregano Cheese
ทำได้อีกหลากหลายเมนู เพราะว่าตัวชีสของเขาคืออร่อยอยู่แล้ว หอมอยู่แล้วน้อง
ส่วน
Crunch Cheese นะคะแนะนำให้กินกับเครื่องดื่ม
เน็ก
ยิ่งถ้าใครเป็นคนสายปาร์ตี้ชอบตั้งวงกับเพื่อนๆแนะนำเลยนะคะ
หรือชอบ
ยิ่งกินยิ่งเพลิน ใครที่สายปาร์ตี้ไม่ควรพลาดนะคะ
และตอนนี้เขามี Promotion ด้วยนะคะ
ตอนนี้ที่ Lotus's Go Fresh
เขามีโปรทั้งพิซซ่าโอริกาโน
จาก 19 บาทเหลือ 16 บาท และ Crunch Cheese จาก 29 บาทเหลือ 22 บาท
ตั้งแต่วันที่ 21 มีนาถึง 17 เมษายนนี้ นะ
Crunch Cheese กับพิซซ่าชีสกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะทุกคนที่ Lotus's Go Fresh